ครูบาอาจารย์ชี้ว่าครูเป็นคน พันแปดร้อย ล้านครูยังจำได้ไม่มีเลือนลางเลย พันเจ็ดร้อย ล้าน พันเจ็ดร้อย ล้าน จำไม่มีลางอยู่ในหัวคำพูดนั้นแทงเข้าไปในหูทั้งๆที่วันนั้นครูเป็นหนี้สามสิบล้าน ครูบาอาจารย์ประกาศใหม่ๆว่า พร ลูกคือมหาเศรษฐี พันเจ็ดร้อย ล้านประกาศต่อหน้าผู้คนสามร้อยคน คุณคะ ดีนะประกาศตอนที่ครูเชื่อแล้วแต่ครูยังเป็นหนี้อยู่นะคะไม่ประกาศวันที่เจอครูสองสามคลาสรอบแรก ประกาศตอนที่ใจครูเริ่มเชื่อครูฝังเลยค่ะฝังในหัวสมองเลยค่ะว่าฉันคือมหาเศรษฐี พันเจ็ดร้อย ล้าน ฝังแล้วพูดฝังแล้วพูดพูดตลอดพูดเรื่อยๆพูดบ่อยๆตอนแรกมีแต่คนว่าเพ้อเจ้อว่าบ้าเป็นไปไม่ได้มึงปัญญาอ่อนเหรอมึงมีหนี้ตั้งสามสิบล้านเอาเป็นว่ามึงหมดหนี้ก่อนเถอะแน่นอนค่ะเสียงสะท้อนแน่นอนถามว่าเสียงสะท้อนนั้นมาจากใครมาจากตัวเราค่ะ ไม่ได้มาจากใครที่กล้าพูดคำพวกนี้ เราเองต่างหากค่ะที่คิดว่าต้องมีคนว่ากูบ้าแน่เลยต้องมีคนว่าอือหือมึงหมดหนี้ก่อนเถอะอะไรใครพูดไปหาตัวคนพูดสิ กูนี่แหละพูดตัวเราเองนี่แหละค่ะเตะตัดขาตัวเองตลอดเวลาเลย คนอื่นเขาไม่ทำร้ายเรานะคะเราต่างหากค่ะที่ทำร้ายตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้น พี่ก็อยู่ในวันที่ครูบาอาจารย์ประกาศว่าพี่พรได้พันเจ็ดร้อยล้านพี่รุ่งเป็นพยานเพราะวันนั้นพี่รุ่งกับพี่ป่านเข้าคอร์สด้วยนะคะนี่เป็นสิ่งที่ครูอยากจะบอกคุณค่ะว่าอะไรที่มันดีเราปักเข้าไปสิอะไรที่ครูบาอาจารย์เราโยนให้หรือครูโยนให้คุณน่ะปักเข้าไปสิไม่ใช่ต่อต้านก็ใช่ซีก็ใช่ซีนางใช่ซีนางใช่ซีชีวิตอยู่เท่าเดิม ครูรับเลยค่ะ กูคือคนที่ใช่กูผงาดกูยืดอกเลย แล้วเป็นไงคะคาตาไหมคะคาตากันไหมคะคุณทำให้มันคาตาคนไปเลยค่ะ หมดหนี้มี อย่างเงี้ยค่ะเอาให้คาตาไปเลยเอาให้สะใจตัวเองไม่ได้สะใจใคร นะคะนี่แหละที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าวันนี้คุณอยากได้อะไรวันนี้คุณประกาศกับตัวเองยังไงวันนี้คุณเชื่อตัวเองเบอร์ไหน คุณลองไปทำสามวิธีที่ครูบอกนะคะเบต้าเป็นพลังงานที่คุณได้มาสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมีเดือนคงสรุปให้นะคะเป็นเลขาประจำแบรนด์นะคะ เบต้าคือพลังงานที่คุณได้มาใครทำให้โกรธก็โกรธใครทำให้เกลียดก็เกลียดใครด่ากูด่าตอบพวกนี้เป็นพลังงานเบต้าเป็นพลังงานเบเบเรียกงี้พลังงานเบเบพลังงานที่กูรู้แล้วใครด่ากูกูต้องด่าตอบดิใครทำให้กูโมโหกูก็โกรธอย่างเงี้ยค่ะเรียกพลังงานเบเบเบต้านะคะ ฝึกเปลี่ยนพลังงานเบต้าเขาด่ามาเรายิ้มใส่ เขาโมโหใส่เราเราเฉย เขาด่าเราเรานิ่งเขาใช้เราเราทำแบบมีความสุขโอเคไหมคะนี่เรียกพลังงานเบต้าฝึกเปลี่ยนสองพลังงานอัลฟานะคะอย่างที่บอกมันจะเกิดขึ้นตอนเราเผลอปิ๊งแวบอาบน้ำดูไลฟ์เพื่อนเวลาคุณเกิดพลังงานเหล่านี้คุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยไปไลฟ์ชนกับเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนลงก่อนคุณคะหายอยากพอดีรู้จักคำว่าหายอยากไหมคะ เรามีหน้าที่ของเราเป็นของตัวเองค่ะเพื่อนไม่โกรธเราหรอกค่ะเพราะเราก็ไปแชร์ให้เพื่อนเพื่อนก็ไปแชร์ให้เราเราก็ไปดูเพื่อนเพื่อนก็มาดูเรา เดี๋ยวพลังงานมันหดนะคะเพราะฉะนั้นฝึกใช้พลังงานอัลฟานะคะก็คือเมื่อมีพลังงานเมื่อมันปิ๊งแวบเมื่อมันอยากทำอะไรอยากให้อะไรอยากยิ้มอยากทำทำเลยนะคะอย่าให้มันหายไปถ้ากลัวมันหายไปให้จดนะคะพลังงานที่สามนะคะเทสตาเทสตาก็อย่างที่บอกเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแค่สองครั้งคือตอนที่กำลังงัวเงียกำลังจะหลับหรืองัวเงียกำลังจะตื่นให้สั่งการกับตัวเองด้วยคำพูดดังๆหรือถ้าดังไม่ได้สามียังไม่ตื่นหรือดังไม่ได้สามีนอนด้วยให้พูดในใจอย่างแบบ อุ้ยกูเป็นมหาเศรษฐีกูเอานิ้วแตะที่สมองเพราะว่าเราเราเปล่งคำพูดไม่ได้ ถ้าใครที่เปล่งคำพูดได้ก็ไม่ต้องเอานิ้วไปแตะสมองเราพูดออกมาเสียงดังเลยฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านฉันนี่แหละคือมหาเศรษฐีฉันเนี่ยมีสมองอัจฉริยะฉันเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฉันเป็นคนโชคดีฉันยิ้มง่ายฉันสวยฉันเก่งฉันรวยมากอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าหากว่าเราพูดไม่ได้เขาให้พูดตอนนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเพราะพลังมันเชื่อ แต่ถ้าหากเราพูดไม่ได้ผัวยังไม่ตื่นให้เราเอามือเอานิ้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สั่งเลย ฉันเป็นคนมหาไอ้ฉันเป็นคนสมองพันล้านฉันเป็นมหาเศรษฐีฉันเป็นคนอารมณ์ดีฉันเป็นคนโชคดีฉันเป็นคนสวยและรวยมากฉันเป็นคนที่อะไรแบบนี้ค่ะเอานิ้วแตะโอเคไหมคะ นะเขาเรียกว่าการเปลี่ยนพลังงานเทสตาให้มันเกิดขึ้นให้ไวที่สุดโอเคนะ เพราะฉะนั้นวันนี้โอ้โหคุณคะ ด้วยที่มารับพลังงานด้วยที่ป่าเขาลำเนาไพรและต้นไม้ทำให้ครูมีพลังงานแบบเยอะนะคะครูก็เลยตื่นแต่เช้าแล้วก็รีบมาส่งพลังงานให้กับคุณรับพลังงานครูไปให้ได้แล้วเอาไปฝึกนะคะเอา